สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงในเรื่องของชีวิตในเรื่องของโชคลาภโอกาสต่างๆ มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงาน การเงิน ความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆ จะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้จะมีความสำเร็จ มีความสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนาและรอคอยแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังมีจุดที่ควรระวังอยู่เหมือนกัน ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันอาทิตย์คือสิบถ้วย สิบถ้วยคือความสมหวังในสิ่งที่ตั้งตารอ ในสิ่งที่รอคอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับ งานเติบโต งานมั่นคงขึ้น งานมีความสำเร็จ ไม่ว่าท่านจะทำงานประจำงานส่วนตัว หรือว่ามีอาชีพอิสระนะครับ ภาพรวมแล้วดีมีความสมหวังนะครับในสิ่งที่รอ หรือว่าเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินไม่น้อยนะครับ รับเงินเยอะๆนะครับ ได้กำไรจากการค้าขาย รอคอยเงินจะสมหวัง เรื่องของประเด็นความรักก็มีโอกาสดีนะครับ มีแนวโน้มที่ท่านจะได้จัดงานเพื่องานมงคลงานเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับ หรือว่าภาพรวมๆแล้วดีมีความสำเร็จมีคนมาร่วมงาน มีความบันเทิง มีความสุขเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์คือ ราชินีเหรียญนะครับ นี่คือความสมบูรณ์ ความมั่นคง เรื่องของเงินนะครับ วันนี้รับค่อนข้างจะเยอะนะครับ ใครที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังนะครับ สุภาพสตรีชาววันอาทิตย์วันนี้นับเงินมีความสุขมีความเพลิดเพลิน และก็โอกาสดีๆของความรักก็จะเติมเต็มเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามกันนะครับมีเดวิลอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือความรอบคอบเลยนะครับป้องกันเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะผิดพลาดการติดต่องานวันนี้นะครับแม้ว่าท่านจะดวงดีจะมีความสำเร็จแต่ว่างานใหม่ๆที่กำลังทำอยู่ในช่วงเวลานี้ที่กำลังจะทำสัญญาที่จะตกลงกันในวันนี้นะครับก็ต้องระวังข้อผิดพลาด ระวังงานที่อาจจะมีปัญหาในภายหลังต้องตรวจสอบที่ไปที่มามีความถูกต้องแม่นยำก่อนนะครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ถึงจะมีโอกาสรับเงินเยอะๆแต่ว่าอาจจะมีบางคนทำให้ท่านเสียหายในเรื่องของการเงินด้วยพี่น้องชาววันอาทิตย์ต้องตรวจสอบเอกสารการเงินให้ความรอบคอบนะครับจะให้ใครหยิบยืมเงินวันนี้ระมัดระวังป้องกันไว้ด้วยนะครับ เรื่องของประเด็นความรักวันนี้นะครับอาจจะมีตัวแปรตัวแทรกให้เกิดความไม่สบายใจก็เป็นไปได้นะครับหรือท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพต้องระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับวันนี้มีเรื่องของลูกหลานบริวารที่จะต้องแก้ไขอาจจะมีความเดือดร้อนเพราะจุดนี้ด้วยนะครับหรือไม่ท่านต้องตั้งเป้าหมายชัดเจนมุ่งมั่นอดทนแล้วท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาได้แล้วพบกับความสำเร็จนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องงานที่ทำมาแล้วจะมีโอกาสดีนะครับมีความมั่นคงมี ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมการเงินวันนี้รับเงินเยอะความรักก็ลงตัวมีงานมีกิจกรรมดีๆเข้ามาเพื่อความสุขเพื่อความเพลิดเพลินมีงานแต่งมีกิจกรรมที่ดีๆต่อไปด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดจุดที่ควรระวังคือปัญหาที่อาจจะมาพร้อมกับความสำเร็จอาจจะมีปัญหาด้วยต้องระวังนะครับไม่ว่าจะมาพร้อมกับการงานมาพร้อมกับการเงินหรือไม่ก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของความรักอันนี้ก็ยังเป็นส่วนที่พี่น้องชาววันอาทิตย์ควรระวังอยู่บ้างนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้นะครับยังมีความมั่นคงดีเยี่ยมนะครับมีดวงจักรพรรดินีสมบูรณ์มั่นคงลงตัวนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันจันทร์คือสิบไม้เท้า งานยังเยอะนะครับวันนี้ชาววันจันทร์ครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์หรือไม่ก็อาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับคนที่รอคอยงานวันนี้มีงานเข้านะครับทำงานรับงานการจัดซื้อการที่เราจะทำอะไรเกี่ยวกับการงานที่ให้ความมั่นคงต่อไปเริ่มต้นเข้ามาบางคนก็จะได้รับผิดชอบบริหารดูแลงานสำคัญสำคัญถึงจะเป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่างานยังโดดเด่นมั่นคงนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นดวงของ จักรพรรดินีนะครับ มั่นคงลงตัวมากๆสมบูรณ์แบบมากๆนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับต่างก็จะได้รับบทบาทที่ดีต่างก็จะมีความสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับในรูปแบบที่ดีมั่นคงนะครับการงานก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นเรื่องของการเงินดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับหรือไม่เรื่องของความรักลงตัวสมบูรณ์แบบนะครับวันนี้เป็นดวงที่คนจะได้รับสิ่งที่ดีๆมากทีเดียวนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับเป็นเรื่องของความสมบูรณ์นะครับวันนี้ในเรื่องของครอบครัวลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามามีทั้งงานมีทั้งเงินมีทั้งความเข้าใจที่ดีมีความเพลิดเพลินมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับนี่เป็นส่วนที่เติมเต็มชีวิตให้มีคุณค่ามีความหมายที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนา โอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นหนึ่งดาบนะครับเรื่องของความตั้งใจวันนี้มีโอกาสลงมือทำในสิ่งใดก็จะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดแล้วก็จะเติมเข้ามาด้วยคำว่าสำเร็จโชคลาภสิ่งที่ดีๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้มีดวงของจักรพรรดินีคือดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จที่ดีมากในเรื่องของการงานการเงินความรักสมบูรณ์มั่นคงลงตัวได้รับความสำเร็จมีกิจกรรมดีๆมีความสุขมีความเพลิดเพลินเติมเต็มเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้สิ่งใดที่ท่านตั้งใจจะทำแล้วโอกาสจะเป็นความสำเร็จมีความมั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ทรหดอดทนเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วจะมีบรรยากาศที่สมบูรณ์เติมมานะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันอังคารคือ สามดาบนะครับสามดาบคือข้อที่ควรระวัง วันนี้อย่าใจร้อนนะครับ ชีวิตมันร้อนนิดหนึ่งนะครับวันนี้ใจเย็นๆจะทำอะไรก็ตามจะติดต่อพบปะกับผู้คนหรือทำสัญญาการงานใดๆก็ตามนะครับวันนี้ต้องรอบคอบนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่ ท่านจะมีความขัดแย้งมีการทะเลาะวิวาทได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามวันนี้ต้องบอกว่าใจเย็นๆไว้ก่อนจะดีนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นอัศวินดาบ อัศวินดาบคือการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการสร้างงานสร้างอาชีพการแก้ไขปัญหาวันนี้ชีวิตยังเดินหน้าต่อไปไม่ได้หยุดนิ่งไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานเก่าวันนี้มันมีเข้ามาตลอด นั่นหมายความว่าการงานของท่านจะมี เข้ามานะครับบางคนย้ายที่ทำงานบางคนมีเหตุต้องเดินทางออกต่างจังหวัดบางคนจะต้องมีงานใหม่ๆเข้ามาแก้ไขตลอดนะครับนั่นคือความอดทนเต็มที่วันนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับมี The World The World คือโอกาสใหม่นะครับพี่น้องชาววันอังคารครับแม้ว่าท่านจะเจออุปสรรคอย่างไรก็ตาม แนวโน้มที่ดีขึ้นในการที่ท่านจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสทอง งานจะดีขึ้นท่านที่รอคอยงานอยู่จะมีงานใหม่ๆเข้ามาจะสมหวังบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นมีความรุ่งเรืองขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระการติดต่อการงานถึงจะเจออุปสรรคแต่ก็จะผ่านได้จะพบโอกาสใหม่ๆได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับการเงินเริ่มดีขึ้นรายรับมีความสำเร็จตามที่รอคอยนะครับมีเงินเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้รวมทั้งคำว่าความรักมีโอกาสดีที่ท่านจะสมหวังนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนา โอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอังคารนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น Temperance ได้รับโอกาสใหม่ๆมีโชคลาภมีสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงมีความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้พี่น้องชาววันอังคารต้องใจเย็นๆนะครับลดความขัดแย้งลดความเสี่ยงที่จะนำไปสู่ความไม่พอใจหรือว่าการทะเลาะวิวาทให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้มุ่งมั่นอดทนแล้วถ้าจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นงานเงินความรักจะดีขึ้นรวมทั้งโอกาสโชคลาภสิ่งดีๆจะเริ่มหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่ เกิดในวันพุธนะครับวันนี้จะมีแสงสว่างเข้ามาในความมืดมิดมีความหวังมีประกายของโอกาสใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งเหรียญคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินเปิดเส้นทางการเงินได้ดีจะมีเงินหมุนเข้ามามีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋าไม่ว่าจะรับอย่างไรก็เป็นโอกาสที่ดีๆนะครับรับมากรับน้อยวันนี้เริ่มดีขึ้นมีโอกาสดีๆทางด้านของการเงินเข้ามาแล้วนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นฤาษีนักบวชนะครับนี่คือแสงสว่างที่ส่องเข้ามา ท่านอาจจะเจออุปสรรคเจอความมืดเจอทางตัน ในเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องชีวิตทั่วๆไปเรื่องการเงินหรืออุปสรรคต่างๆมันมากมายเหลือเกินในช่วงก่อนหน้านี้ วันนี้เริ่มปรับเปลี่ยนแล้วดีขึ้นนะครับโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะส่งเสริมให้ท่านได้พบกับสิ่งที่ดีผ่านพ้นอุปสรรคได้มีความหวังได้นะครับโอกาสใหม่ๆก็จะหมุนเข้ามานะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็นชาริออตชาริออตคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลงความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จ บางคนยังมีการเดินทางยังมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานบางคนต้องศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อสร้างอนาคตตัวเองนะครับชีวิตจะเดินหน้าต่อไปผ่านอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับโชคลาภมาพร้อมกับการงานที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นผู้ใหญ่ให้โอกาสให้ข้อแนะนำให้โชคลาภด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีแสงสว่างเข้ามาในความมืดมนโอกาสใหม่ๆความหวังใหม่ๆจะหมุนเข้ามาแล้วนะครับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมให้ท่านได้พบกับโอกาสใหม่ๆผ่านพ้นอุปสรรคได้จะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานหรือไม่ก็ศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นการเงินเริ่มมีเส้นทางที่ดีขึ้นนะครับจะมีเงินหมุนเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับความรักอดทนรอคอยนิดนึงนะครับใจเย็นๆสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับส่วนโชคลาภวันนี้มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานมาพร้อมกับความช่วยเหลือที่ผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมให้ได้รับนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้มีงานมีเงินมีสิ่งที่ดีๆมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรวมทั้งจะมีชื่อเสียงมากๆด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสองไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสวันนี้งานเข้านะครับงานมาการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศการสร้างที่ทำงานหรือว่าเปลี่ยนแปลงบรรยากาศใหม่ๆของการทำงานเริ่มต้นได้นะครับอาจจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามามีตำแหน่งมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือเป็นอาชีพเสริมที่เพิ่มเข้ามาจากงานประจำก็จะเริ่มต้นได้ดีขึ้นนะครับเป็นการมองไกลๆถึงอนาคตได้นะครับบางคนมีงานใหม่ทำสัญญามีการเจรจามีข้อตกลงใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาด้วยสร้างความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานต่อไปในอนาคตได้นะครับ เรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสดีรับเงินนะครับมีการว่าจ้างเข้ามามีรายรับมีรายได้มีผลประกอบการมีกำไรความรักก็เริ่มดีขึ้นด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นเจ็ดเหรียญเรื่องของการบริหารการจัดการเรื่องของการเงินรายรับค่อนข้างดีแต่ว่ารายจ่ายยังมีท่านต้องจัดการบริหารด้วยความรอบคอบแล้วท่านก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาลงทุนถูกที่ใช้บริหารใช้หลักการบริหารแล้วก็มีความระมัดระวังโอกาสของความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็จะตามมานะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองมีสองเหรียญนะครับในเรื่องของรายจ่ายเรื่องของการที่ท่านอาจจะต้องเอาเงินจากจุดนี้มาใช้จ่ายในอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นข้อที่ควรระวังบริหารเงินด้วยความรอบคอบด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นเดอะซันนะครับเป็นโชคลาภแบบระดับบิ๊กบิ๊กระดับโตๆใหญ่ๆมีความสำเร็จมีชื่อเสียงได้รับโชคใหญ่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับชื่อเสียงก็จะดีมากโอกาสของความสำเร็จมากขึ้น ยิ่งขึ้นนะครับนี่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองมีความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้การเริ่มต้นเกี่ยวกับการงานเริ่มดีขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีการขยายงานมีการสร้างโอกาสใหม่ๆมีการเจรจามีการทำสัญญาตกลงการว่าจ้างการซื้อการขายเข้ามาในช่วงเวลานี้การเงินก็เริ่มดีขึ้นรับเงินเข้ามาตลอดนะครับเพียงแต่ว่าการลงทุนการบริหารการเงินต่างๆต้องรอบคอบเพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายจำเป็นขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับวันนี้ความรักเริ่มดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่รอคอยความรัก รวมทั้งโอกาสดีโชคลาภรับโชคก้อนใหญ่ๆรับโอกาสใหม่ๆรับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีความสำเร็จยิ่งใหญ่เข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดใน วันศุกร์นะครับวันนี้นะครับมีอุปสรรคต้องจัดการต้องแก้ไข มีโอกาสในการที่จะ แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดจากอดีตได้สิ่งใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆก็จะเริ่มต้นดีขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือไม้เท้านะครับเป็นเรื่องของความมุ่งมั่น ในการสร้างงานสร้างอาชีพการศึกษาเรียนรู้การพัฒนาการที่จะหมุนเข้ามาด้วยในช่วงเวลานี้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นหนึ่งในบทบาทของท่านที่ท่านจะต้องทำรับผิดชอบ ตามหน้าที่ของแต่ละคนนะครับวันนี้คนเป็นพ่อแม่ก็จะเป็นเรื่องของลูกน้องของลูกหลานที่จะต้องดูแลเพื่อส่งเสริมให้เขาเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงคนเป็นครูบาอาจารย์ก็จะเป็นเรื่องของลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับให้ข้อแนะนำให้คำปรึกษาดีๆเพื่อสร้างอนาคตให้กับลูกศิษย์ของท่านคนที่เป็นหัวหน้าก็จะมีเรื่องของลูกน้องพนักงานเข้ามานะครับนี่เป็นแนวทางชีวิตบทบาทของหน้าที่ของท่านนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็นราชาดาบนะครับเป็นเรื่องของการจัดการปัญหาการแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้ผ่านอุปสรรคได้นะครับวันนี้สำหรับท่านที่เจออุปสรรคใจเย็นๆนะครับวันนี้มีเหตุมีผลใช้สติปัญญานะครับอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปแล้วท่านก็จะสามารถจัดการปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของใครบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามกันนะครับเป็นเจ็ด ถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยวันนี้นะครับมีจุดที่ควรระวังคือความคิดที่ มันสับสน มันวนเวียนอยู่กับเรื่องบางเรื่องที่หาทางออกไม่เจอนะครับใครที่รู้ตัวเองว่าคิดมากคิดเยอะจนเกินไปวันนี้ก็ต้องระวังนะครับตรวจสอบความคิดตัวเองบางเรื่องก็แค่เป็นความฝันบางเรื่องไม่เป็นความจริงแต่ว่ามันมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของท่านนะครับแยกแยะให้ออกตัดสินใจให้ถูกเลือกเอาสิ่งที่ดีที่เป็นเหตุสามารถทำได้แล้วท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้ลงมือทำดีกว่าที่จะคิดอย่างเดียวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเมหกถ้วยนะครับในเรื่องของโอกาสดี เรื่องของโชคลาภวันนี้โชคที่คิดว่าจะไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะได้เงินที่คิดว่าจะสูญเสียไปมีโอกาสที่จะได้รับนะครับสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะได้วันนี้มีโอกาสกลับคืนมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของรายได้การเงินเรื่องของงาน ที่มีปัญหาวันนี้สามารถจัดการได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาความรักที่ไม่ดีความรักที่เคยมีปัญหาวันนี้กลับคืนมาแล้วนะครับมีความเข้าใจดีคนที่รอคอยความรักอยู่จะสมหวังนี่คือโอกาสดีในการที่ท่านจะได้รับสิ่งที่ไม่คาดคิด ไม่คาดหวังว่าจะได้มีโอกาสที่จะได้รับด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนอาจจะมีปัญหาต้องจัดการแก้ไขแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านยังมีโอกาสที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของความคิดสับสนวนเวียน อยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับอันนี้ก็ต้องแก้ไขจัดการลงมือทำแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้ตั้งใจมั่นมุ่งมั่นอดทนแล้วเดินหน้าต่อไปนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานใดๆก็ตามนะครับท่านจะผ่านอุปสรรคได้มีโอกาสที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตและก็รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาความที่ท่านจะได้รับนั้นคือบางเรื่องบางอย่างอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนก็เป็นไปได้มีโชคแบบไม่รู้ตัวการเงินก็จะได้รับแบบไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันนะครับคนที่รอคอยความรักอยู่จะสมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้เริ่มต้นใหม่ได้นะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคคนที่ท้อแท้หมดกำลังใจยังมีโอกาสในการที่จะได้สร้างสิ่งดีๆรอคอยแล้วจะสมหวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง คือหนึ่งไม้เท้านะครับเรื่องของการเริ่มต้นที่ดีในวันนี้จะประสบผลสำเร็จนะครับ คนที่รอคอยงานอยู่มีงานเข้ามาได้งานลงมือทำงานสร้างอาชีพได้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงได้นะครับหรือว่าท่านที่รอคอยเงินรอคอยความรักด้วย มีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น The Moon นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการที่ท่านเจอปัญหาเจอความรู้สึกที่ไม่ดีตัดสินใจไม่ถูกนะครับอันนี้ก็ต้องค่อยๆแก้ นะครับรอคอยช่วงจังหวะเวลาที่ดีๆนะครับบางเรื่องบางอย่างอาจจะยังไม่พบทางออกไม่เป็นไรนะครับโอกาสของท่านยังมีในการที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามกันนะครับเป็นหกไม้เท้านะครับคือการเริ่มต้นที่เปิดทางขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการงานนะครับวันนี้คนที่รอคอยงานอยู่มีโอกาสจะได้งานทำคนที่สมัครงานไว้ก็มีโอกาสดีเช่นเดียวกันนะครับจะได้งานทำคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็จะได้เริ่มต้นสานต่อเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นงานอิสระก็ยังมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของโอกาสทางการเงินก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะได้รับเงินมีกำไรมีผลประกอบการที่ดีมีเงินใหม่ๆหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับเรื่องของความรักก็จะมั่นคงขึ้นนะครับคนที่รอคอยความรักคนที่ต้องการสานต่อความรักให้มั่นคงต่อไปก็มีโอกาสครับจะสมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นเก้าไม้เท้านะครับวันนี้งานเยอะนะครับโชคลาภมาพร้อมกับการงานนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องทำงานด้วยความรอบคอบระมัดระวังไม่ทุ่มเทจนเกินไปบางทีก็อาจจะมีผลเสียคือเรื่องของสุขภาพมีความท้อแท้เหนื่อยหน่ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถ้าไม่จัดการด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักรวมทั้ง เรื่องของการรอคอยและจะสมหวังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับการงานเริ่มดีขึ้นมีเงินหมุนเข้ามาตลอดความรักก็จะเริ่มเข้าใจที่ดีต่อกันเพียงแต่ว่าท่านอาจจะมีปัญหาทางด้านของการตัดสินใจมีความหดหู่มีความเศร้าหมองมีความท้อแท้อยู่บ้างขอให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้แล้วท่านจะพบโอกาสใหม่ๆนะครับงานดีขึ้นโชคลาภมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับระมัดระวังปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดมาพร้อมกับการทำงานโดยไม่พักผ่อนนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน เสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนพบสิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ